สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ทุกคนนะคะ หรือ FC ที่เข้ามาดูมาชมวรดาเรื่อยมานะคะวรดาก็มาพบกันในคลิปที่2ของวันนี้นะคะ วันนี้วรดาได้สินค้ามาก็เลยยังไม่นำลงตลาดก็เลยใจร้อนใจร้อนอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ F ของสวยๆงามๆถูกๆนะคะ ในคลิปเมื่อกี้ผ่านไปเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ แต่คลิปนี้วรดาก็จะไลฟ์เสื้อนะคะ เสื้อแบบวรดาใส่นี้นะคะเพิ่งมาใหม่นะคะ สวยนะคะนี่ค่ะ ใส่เย็นสบายสบายเสื้อตัวนี้ไม่ได้ซับกาวนะคะ แต่ในคลิปนี้วรดาจะมาขายเทราคาสุดๆเลยนะคะ เทให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้เท่ากับเสื้ออก40นะคะ ตัวนี้ขายถูกๆนะคะ ปกตินี่จะขายอยู่500 บาทนะคะ แต่ในคลิปนี้วรดาจะขายแค่400 บาทนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมตัวละ400 บาท เพราะอยากขายอยากช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านก็ลดราคาลงให้มาวรดาก็มาลดลงมานะคะ วรดาจะไม่ตึงราคานะคะ ขายพออยู่ได้ค่าขนส่งค่าเคอรี่นะคะ มาละจ้าวรดาผ้าครามมาละจ้า วรดาจะนำเสนอเลยนะคะ เหมือนวรดาใส่เลยนะคะ ตัวละ400 บาทนะคะ400 บาทขายถูกๆนะคะ ขายถูกๆเทๆนะคะ400 บาทเท่านั้นนะคะวรดาขายหน้าร้าน500 บาทนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะวรดาขายถูกๆนะคะ ถูกมากเลยค่ะ400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ number 1นะคะ400 บาทนะคะ number 1คอกลมนะคะ number 1นะคะ คอกลมนะคะ คอกลมมียอยเหมือนวรดาใส่แต่วรดาใส่เป็นคอวีนะคะ number 1นะคะ number 1สนใจแคปหน้าจอได้1 2 3โอเคนะคะวรดาผ่านไปนะคะ number 1นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเรียกเป็นว่า number 1นะคะ number 1เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเสื้อลายเดียวกันใช้ผ้าผืนเดียวกันนะคะ number 1นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ อันไหนก็ได้นะคะ number 1นะคะ number 1นะคะ เป็นคอกลมนะคะ คอกลมแต่ว่าไม่กลมเยอะกลมออกรูปไข่นะคะ จะไม่ตึงข้างบนนะคะ จะไม่ตึงข้างบนนะคะ อันนี้คือ number 1นะคะ number 2ก็อย่างที่วรดาใส่นี่แหละค่ะ เพราะวรดาใส่เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะคะ เป็นคอวีนะคะ number 2นะคะ number 2แต่สินค้าก็มีอีกนะคะ มีอีกค่ะคอวีเหมือนกันวรดาไม่ได้ยกขึ้นมาเพราะว่าสินค้ามันหลายมากมาย number 2เป็นคอวีนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ400 บาทนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ แคปหน้าจอได้อย่างสวยงามนะคะ แคปหน้าจอได้ number 2นะคะ 400 บาทเท่านั้นจ้า400 บาท400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ ค่าส่งครั้งละ50 บาทเหมือนกันนะคะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม อันนี้คนละลายนะคะ ผ้าชีกวางสี่ตะกอนะคะที่เอามาตัด ผ้าเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นใส่สบายอันนี้คอวีนะคะคอวีนะคะ number 3นะคะแคปหน้าจอได้ใส่สบายสบายถ้าหน้าอก40เหมือนวรดานี่ใส่ได้นะคะหน้าอก40นะคะ number 3นะคะแคปหน้าจอได้ number 3นะคะ number 3นะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะผ่านไปนะคะ number 4สีเดียวกันนะคะแม่ number 4ตัวนี้จะใส่ได้อก42นะคะจะใหญ่นะคะ42ถึง44นะคะตัวนี้จะใหญ่นะคะ number 4ใส่ได้อก42ถึง44นะคะตัวนี้จะใหญ่เพราะแล้วแต่ผืนผ้านะคะผืนผ้าที่เราตัดได้นะคะตามหน้าผ้าเลยนะคะบางช่างบางคนก็จะตัด แบบเย็บเข้าไปเยอะอย่างเงี้ยนะคะมันจะแตกต่างกันนะคะ number 4อก42ถึง44นะคะจะใหญ่กว่ากันนะคะ number 5นี่ก็อก40นะคะ number 5ก็อก40นะคะ สินค้าจะตัดมาเรื่อยๆนะคะสินค้าตัดมาเรื่อยๆรับประกันค่ะคุณภาพ รับประกันเลยค่ะ number 5วรดาเทให้สุดๆเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นนะคะเบอร์โทรมีลิงก์อยู่ด้านบนนะคะ0818725837วรดาผ้าครามจังหวัดสกลนครนะคะ แม่ๆที่อยู่ทางไกลที่อุดหนุนสินค้าวรดาที่อยู่ทางยะลาอยู่กรุงเทพไกลๆก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะแม่ ที่เมตตาดูแลวรดาเรื่อยมานะคะที่ไม่ทิ้งไม่ ลืมวรดานะคะ number 6นะคะเบอร์ number 6นี่ก็สวยนะคะแม่อก42นะคะตัวนี้อก42เพราะว่าจะไม่เหมือนกันนะคะขนาดผ้าเพราะว่าบางคนเย็บน้อยเย็บใหญ่เหมือนวรดาว่าเนี่ยอันนี้ใส่ได้อก42แต่ถ้าคนอก38ก็ใส่ได้นะคะเพราะมันจะทิ้งตัวลงไปนะคะจะสวยงามมากค่ะทิ้งตัวลงไปสวยค่ะรับประกันเลยนะคะสินค้าจะไม่ ขาดทุนเวลาใส่เพราะว่าคุณภาพโอเคนะคะ ผ่านไปนะคะ สวยค่ะแต่งไม่เหมือนกันลายผ้าไม่เหมือนกันอันนี้ลายตรงอกนะคะลายตรงอกตรงอกนะคะนี่ลายตรงพื้นนะคะอันนี้ number 7นะคะ number 7นะคะ number 7นะคะ400 บาทเหมือนกันนะคะอก40นะคะ อก40นะคะขายถูกๆเทๆนะคะ รับประกันใส่แล้วคุ้มค่าไม่ขาดทุนนะคะเนื้อผ้าแน่นใส่สบายนะคะ ใส่สบาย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  number 7นะคะแคปหน้าจอได้ค่ะ number 7 71 72 73 74 75แคปได้นะจ๊ะ แคปได้ค่ะแคปเลยนะคะโอเค สีล้วนก็ยังมีนะคะสีล้วนสีล้วนที่ไม่มีอะไรเลยสีล้วนก็มีแต่วรดาไม่ได้เอามาอัดคลิปร่วมกันนะคะเพราะว่าสินค้ามันอยู่ตลาดก็มีนะคะ ถ้าอยากให้วรดาถ่ายรูปให้ดูอีกวรดาก็ถ่ายรูปให้ดูได้นะคะ ถ่ายรูปให้ดูได้โทรหาวรดาได้นะคะคุณแม่ๆนะคะสินค้าบางอย่างก็ไม่ได้หยิบมารวมกันอย่างเช่น ผ้าคลุมไหล่ตัวนี้ คลิปที่แล้ววรดาก็ไลฟ์ไปมีผ้าขาวนะคะยังมีนะคะยังมีผืนละ500เหมือนกันนะคะแม่ๆที่ต้องการก็ถามวรดาได้โทรหาวรดาได้ผ้าขาวก็ผืนละ500 บาทเหมือนกันนะคะแต่ผืนเล็ก250นะคะสนใจก็โทรหาวรดาข้องใจหรือไม่เข้าใจก็โทรหาวรดาได้นะคะสุดท้ายนี้วรดาขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกคนขอบพระคุณที่น้ำใจขอบพระคุณทุกอย่างที่อุดหนุนนะคะสินค้าวรดาก็มีนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะในช่อง YouTube น้อยๆ up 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 ขึ้นให้วรดาผ้าคามไลฟ์สดได้อย่างช่องอื่นๆนะคะคุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่ทุกคนที่เมตตา ต่อวรดาผ้าคามนะคะขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ารักษาสุขภาพทุกคนนะคะดูแลตัวเองนะคะ